คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำที่เที่ยวใกล้กรุงเทพนะครับ มุมถ่ายรูปสวยๆ ที่ต้องไม่พลาดเลยกับสตูดิโอชมเชย จังหวัดนนทบุรี ที่นี่เขามีร้านคาเฟ่เล็กๆ ให้ได้นั่งดื่มกาแฟกันแบบชิลๆ ในวันหยุดนี้ต้องไปเช็คอินนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาที่เที่ยวคลายเครียดเพื่อเดินเล่นหรือเพื่อพักผ่อนแบบชิลๆ โดยไม่ต้องไปไหนไกล วันนี้ผมมีอีกหนึ่งที่เที่ยวใกล้กรุงเทพสวยๆ มาแนะนำกันครับ นั่นก็คือชมเชยสตูดิโออยู่ใกล้กรุงเทพเพียงนิดเดียว ชมเชยเป็นสตูดิโอขนาดย่อมๆที่จำลองบ้านเรือนในสมัยก่อนขึ้นมาอย่างสวยงาม โดยอาคารต่างๆ จะออกแบบในสไตล์ colonial จึงทำให้ที่นี่เนี่ยมีบรรยากาศเหมือนย้อนกลับไปในอดีตยุคสมัยรัชกาลที่ 5 เลย บ้านเรือนที่อยู่ในสตูดิโอก็จะจำลองออกมาเป็นร้านขายของเก่า ไว้ให้เราได้เดินเที่ยวชมกันอย่างเพลิดเพลิน มีการจำลองปั๊มน้ำมันสมัยก่อนด้วย บ้านเรือนริมคลอง โรงภาพยนตร์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย สามารถเดินถ่ายรูปกันได้ ไม่ซ้ำมุมไม่มีเบื่อ อีกทั้งยังมีร้านกาแฟเล็กๆ ชื่อว่าชมเชยคาเฟ่ด้วยนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยว ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งอาหารว่างเบาๆ เค้ก แล้วก็เครื่องดื่มมาให้เลือกชิมรสชาติอีกด้วย ชมเชยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ปิดทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม ที่สำคัญคือเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ